เอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ Artificial Intelligence มาใช้ในธุรกิจค้าปลีกนะครับ ที่ทำให้แนวโน้มของธุรกิจค้าปลีกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ และยังมีเรื่องของความเป็นส่วนบุคคล ซึ่งกลายเป็นแนวโน้มสำคัญในธุรกิจค้าปลีกมากยิ่งขึ้นด้วย ประโยชน์ของ เอ ไอ ต่อธุรกิจค้าปลีกจะครอบคลุมเรื่องอื่นๆอย่างไรได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการคลังสินค้า supply chain และท้ายสุดเนี่ยธุรกิจค้าปลีก หรือว่าห้างสรรพสินค้าบ้านเรานั้นพร้อมแค่ไหนในการที่จะรับมือกับการนำเอา เอ ไอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ฟังมุมมองของคุณป้อมภาวุธ พงษ์วิทยภานุกันนะครับ ซึ่งอยู่ในสายกับผมแล้ว สวัสดีครับคุณป้อมครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับครับผมครับ
ครับ ครับ ช่วยฉายภาพให้เราเห็นได้ไหมครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าเนี่ยนี่เรากำลังใช้บริการ เอ ไอ ในเรื่องของการค้าปลีกกันแล้วครับ ตอนนี้ค้าปลีกเขาใช้ เอ ไอ ในเรื่องไหนกันบ้างครับ
คือที่ผมเจาะไปในเรื่องค้าปลีกออนไลน์เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องดิจิทัลนะครับต้องบอกครั้งบอกว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปในคือต้องบอกอีคอมเมิร์ซเนี่ยโลกค้าปลีกเนี่ยถ้าเกิดเป็นในออนไลน์เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นทางด้วยกันนะครับหนึ่งจุดก็เป็น marketplace เช่น Lazada Shopee เราพูดถึงเรื่องการขายของทางโซเชียลมีเดีย social commerce ไปซื้อใน Facebook นะครับตอนนี้มี TikTok โผล่เข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ได้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับยกตัวอย่างง่ายคือพอเราเข้าไปในเข้าไปใน marketplace เข้าไปใน Lazada Shopee เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือเอ๊ะทำไมเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยสินค้าที่มันอยู่ในหน้าแรกของที่เราเข้าไปดูปุ๊บมันกลายเป็นสินค้าที่เฮ้ยเราชอบเฮ้ยบางอันเราเคยดูบางอันเราเคยซื้อมาก่อนอันนี้แหละครับเห็นว่าหน้าหน้าแรกของบรรดาพวกเว็บไซต์ Marketplace เนี่ยแต่ละคนเนี่ยสังเกตดีๆคือจะไม่เหมือนกันเลย
อืม
เพราะสินค้าทุกชิ้นมันถูก เอ ไอ ในการเรียนรู้ว่าแต่ละคนเป็นใครหรือแม้แต่บางทีผมอาจจะไม่เคยเข้าเข้า
อืมฮึ
Marketplace พวกนี้มาก่อนเลยแต่พอเราสมัครสมาชิกปุ๊บเรารู้อายุเพศวัยอะไรต่างๆระบบจะเอาไปคำนวณเลยว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้อายุประมาณนี้เขาจะกลับไปดูในฐานข้อมูลในอดีต เอ ไอ จะไปคำนวณแล้วว่าอ๋อคนกลุ่มนี้อายุประมาณนี้อยู่จังหวัดกรุงเทพนี้น่าจะซื้อสินค้าประมาณนี้
อืม
ฉะนั้นมันจะเลือกสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มคนเหล่านั้นขึ้นมาแสดง
อืม
นะครับนี่เขาเรียกว่าการทำ personalize ก็คือการใช้ เอ ไอ มาพวกวิเคราะห์พวกนี้เพื่อให้เหมาะสมที่สุด
อืม
นะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันในฝั่งพวกโซเชียลมีเดียสังเกตไหมครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ตอนนี้เราเข้า Facebook นะครับเราเข้า Instagram พวกนี้เนี่ย เอ ไอ เขามีบทบาทมากครับเช่นสมมุติผมอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยผมพูดขึ้นมาพูดเฮ้ยผมพูดรองเท้าขึ้นมาหนึ่งคู่กับรุ่นน้องเฮ้ยรองเท้ายี่ห้อนี้นี่ปุ๊บ แป๊บเดียวผมผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนคงเคยเห็นคือพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บสักพักสินค้านั้นมันขึ้นมาอยู่ใน Facebook เรา
อืม
ไอเนี่ยคือการฟังฟังเสร็จปุ๊บก็ระบบ เอ ไอ มาคำนวณว่าโอเคเฮ้ย ข้อมูลที่คนเหล่านั้นพูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาสินค้าเหล่านั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องสิ่งเราพูดขึ้นมานำแสดงนะครับนั่นคือ เห็นว่ามันเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเอามาคำนวณหรือวางแผนในการนำเสนอสินค้าให้ตรงกับเขาเรียกว่าผู้ซื้อมากที่สุด
อืม
นะครับอืมฟังดูน่ากลัวไหมครับ
ซึ่งซึ่งน่ากลัวครับซึ่งซึ่งมันก็ไปโยงโดยตรงกับเรื่องของ privacy เลยนะครับหรือ privacy ความเป็นส่วนตัวเอ่อถ้าเกิดว่ามันฟังเราอยู่เนี่ยอ่ะผมเห็นบางคนก็เข้าไปปิดฟังก์ชันนั้นนะครับไม่ให้สมาร์ทโฟนเนี่ยมันสามารถที่จะได้ยินหรือว่าฟังเราได้ใช่ไหมครับแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้วิธีการทำแต่มันฟังเราไหมมันฟังอยู่นะครับไอเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมมีประสบการณ์ที่คุณป้อมพูดมาหมดเลยว่า
ปิดไมค์ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเข้าไปใน Marketplace มันก็จะเป็นสินค้าที่ตรงกับรสนิยมของเรา หรือกำลังพูดถึงสิ่งไหนปุ๊บเข้าไปปั๊บขึ้นมาเลยนะครับแล้วถ้าเกิดไปลองกดไลค์สักอันหนึ่งในฟีดมันก็จะขึ้นของเจ้าอื่นขึ้นมาอีกนะครับพอรู้ว่าเราชอบอะไรปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะวนอยู่ตรงนี้เลยทีนี้
ใช่
มันมีข้อดีข้อเสียแน่นอนครับอะไรคือข้อดีอะไรคือข้อเสียครับคุณป้อม
คือข้อดีคือเนี่ยจากเดิมที่ การขายของเนี่ยนะครับสมัยก่อนในตลาด retail เนี่ย เรา คือมันจะเป็นลักษณะเป็น mass market เช่นผมเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ผมจะเห็นของเหมือนเหมือนกับทุกๆคนเช่นวันหนึ่งมีคนเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต หนึ่งพัน คนทุกคนจะเห็นของเหมือนกันหมดเลย ถูกไหมครับแต่พอมันเป็นออนไลน์เนี่ยมันมีระบบ เอ ไอ มันมีระบบ Big Data เข้าไปช่วยปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับที่เดินเข้ามา หนึ่งพัน คนนะทุกคนจะเจอของแตกต่างกันหมดเลย นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันช่วยทำเขาเรียกว่าการทำ personalize ก็คือการปรับแต่งข้อมูลสินค้าให้เหมาะกับคนแต่ละคนแบบปัจเจกคนเลย มิสเตอร์ A มิสเตอร์ B มิสเตอร์ C เจอสินค้าต่างกันซึ่งเมื่อมันตรงกับความต้องการของแต่ละคน โอกาสการซื้อสินค้าก็มีสูงขึ้น นะครับทีนี้ลองกลับมาในฝั่งของ Marketing คนทำธุรกิจ นอกเหนือจากที่เราไปขายใน Marketplace เดี๋ยวนี้เนี่ยคนทำธุรกิจเนี่ยเราต้องทำต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้การใช้เงินลงโฆษณาออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากนะครับ ไปลงโฆษณาตามช่องทางต่างๆนี้ไม่ work แหละนะครับทีนี้พอเราจะลงโฆษณาออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องทำอะไรบ้างครับหนึ่งทำโฆษณาทำรูปภาพ ถูกไหมฮะต้องมีรูปภาพสินค้าโปรโมทต่างๆต้องมีการเขียนก๊อปปี้เขียนข้อความจะเขียนยังไงให้ดึงดูดคนเข้ามาซื้อ การเลือกกลุ่ม target ต่างๆ ทีนี้กลายเป็นว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะจ้างจ้างดีไซเนอร์มาออกแบบนะโฆษณาหนึ่งตัวทำเป็นภาพแบนเนอร์เป็นภาพสินค้ามีสินค้าเรามีราคามีคำโปรอยู่ในตัวโฆษณาที่เป็นภาพรูปภาพในนั้น เมื่อก่อนเราจะทำแค่อันเดียว ครับทำรูปภาพหนึ่งอันแล้วก็ยิงโฆษณาตู้มลงไปใน Facebook ลงไปในสื่อออนไลน์ลงไปใน Instagram ลงไปที่ต่างๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าการทำภาพโฆษณาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ในการทำสร้างรูปภาพ นะครับเมื่อก่อนผมต้องใช้ Photoshop ผมต้องเอาโปรแกรมมาตัดต่อรูปภาพตัวนี้ไม่ต้องครับ ผมสามารถเขียนคำสั่งเข้าไปใน เอ ไอ นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมในการเขาเรียก เอ ไอ มันมีหลายประเภทนะครับเช่น เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพขึ้นมาเช่นใช้ Midjourney บ้างนะครับใช้เอ่อเขาเรียกใช้ตัว ChatGPT ซึ่งมี DALL-E ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งในการสร้างรูปภาพขึ้นมา
อืม
ผมก็สามารถเขียนคำสั่งเข้าไปบอกเฮ้ยผมต้องการเป็นผู้หญิงนะครับถือสินค้าผมทำท่าแบบนี้สินค้าแบบนี้แล้วข้างหลัง background เป็นรูปทะเล
อืม
ระบบ เอ ไอ จะทำการสร้างรูปภาพขึ้นมาให้เลยครับ
อืม
และสินค้าที่วางไว้เนี่ยผมก็บอกว่า ยูเนี่ยระบบ เอ ไอ จงเอาภาพผมก็จะมีรูปภาพหน้ากล่องสินค้าผมเอาไปวางไว้อยู่บนมือนางแบบคนนั้น
อืม
กลายเป็นว่าผมสามารถสร้างรูปภาพนางแบบ ถือสินค้าผมอยู่ริมทะเล และผมบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยออกมาหนึ่งร้อยรูปแบบ
อืม อืม
มันก็ออกเป็นหนึ่งร้อยรูปแบบผมต้องการเป็นผู้หญิงอ้วนผู้หญิงสูงผู้หญิงเตี้ยเป็นอะไรผมสามารถทำได้หมดโดยใช้แค่คำสั่งครับ การเขียนคำสั่งในในโลก เอ ไอ เนี่ยเราเรียกว่าการใช้ prompt prompt คือคำสั่งครับเขียนคำสั่งเข้าไป
อืม
ฉะนั้นการสร้างรูปภาพวันนี้เนี่ยนะครับในวงการกราฟิกนะฮะนั่นคือในวงการกราฟิกเนี่ยเมื่อก่อนต้องใช้ Photoshop
อืม
ต้องใช้โปรแกรมตัดแต่งภาพวันนี้ไม่ต้องละ
อืมอืม
เราใช้คำเขียนคำสั่งเข้าไปมันออกภาพมาเป็นร้อยเลยฉะนั้นพอมีออกภาพมาเป็นร้อยแบบปุ๊บผมทำไงฮะ ผมก็เฮ้ยผมต้องเขียนข้อความโฆษณาจะเขียนยังไงดีให้คนให้คนสนใจโฆษณาผม ผมก็เขียนเข้าไปในอาจจะเข้าไปใน ChatGPT อาจจะเข้าไปใน Bard นะครับซึ่งเป็น เอ ไอ ของ Google บอกว่าเฮ้ยผมอ่ะเช่นผมเป็นแชมพูเกี่ยวกับลดลดผมร่วงผมก็ไปบอกว่า target ผมเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่ยังไงอยู่กรุงเทพ ผมบอกรายละเอียดเลย เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยมันรู้จักกลุ่มลูกค้าผมรู้จักสินค้าผมจากนั้นผมบอก เอ ไอ ว่าเฮ้ย จงเขียนข้อความโฆษณาให้ผมมาสิบรูปแบบ เพื่อกระตุ้นให้คนเข้ามาซื้อ เชื่อไหมครับ เอ ไอ สามารถเขียนข้อความโฆษณามาแบบเนี้ยบได้เลยเนี่ยออกมาสิบแบบให้เราเลือกได้เลย ฉะนั้นผมมีรูปภาพเป็นร้อยรูปภาพผมมีข้อความโฆษณาเรียบร้อยพร้อมเป็นสิบสิบแบบเลย ผมก็เอาข้อความโฆษณาพร้อมรูปภาพนั้นเนี่ยนะครับ ยิงโฆษณาไปในโฆษณาออนไลน์แล้วมาดูว่าผมยิงไปแบบสุดร้อยแบบเลย ในโลกการตลาดออนไลน์เนี่ยข้อดีคือตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่าการทำ เอ บี test เอ บี test คือการเรียกว่าเฮ้ย
อืม
ผมทำแบบ A แบบ B แบบไหนดีกว่ากันเช่นผมยิงไปร้อยอันเลยนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยผมเจอ ad โฆษณาสองตัวเนี่ยโอ้โหคนคลิกเยอะเพราะมันเป็นภาพแบบนี้เพราะเขาถือแบบนี้เขายืนแบบนี้แล้วก็เขียนแบบนี้ปุ๊บโอ้โหคนคลิกเยอะมากเลย ฉะนั้นตอนที่ผมช่วง test ยิงไปร้อยโฆษณาเนี่ยผมอาจจะบอกโอเคผมเจอแล้ว ผมขอเหลือสอง ad นี้พอที่มันลงไปแล้วเนี่ยคนตอบรับดีมาก
อืม
ฉะนั้นจากเดิมที่เมื่อก่อนผมลงโฆษณาไปแบบมีอันเดียว ad ยิงโฆษณาอันเดียวผลตอบรับดีไม่ดีแล้วไม่รู้เพราะเรามีตัวเลือกเดียว
อืม
แต่ในวงการออนไลน์เนี่ยนะครับเราสามารถทดสอบโฆษณามาก่อนว่าเฮ้ยเราลงจริงไปสักร้อยรูปแบบโฆษณาเลย
อืมอืม
และหนึ่งร้อยรูปแบบโฆษณาเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างด้วยคน ถูกใช้เอไอ
อืม
ในการ generate หรือสร้างรูปภาพและข้อความขึ้นมา
อืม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 
เพราะมันกดไม่กี่ทีมาได้นะครับแล้วพอยิงลงไปปุ๊บมันวัดผลได้เลยว่าไอ้ร้อยรูปแบบเนี่ยแบบไหนที่ work ที่สุดมีคนคลิกเยอะสุดมีคนกดเข้าไปแล้วซื้อสินค้ามากสุดพอเราเจอปุ๊บ
อืม
ผมก็เอาไอ้สองแบบเนี่ยยิงอัดเข้าไปต่อแล้วอัดเงินเข้าไปเลยเพราะเรา
อืม
พิสูจน์แล้วว่าไอ้โฆษณาสองแบบเนี่ย work จากทั้งหมดที่เป็นร้อยเลย
อืม อืม
เห็นไหมครับว่า เอ ไอ มันเข้ามาช่วยในกระบวนการหลายๆอย่างในการเกี่ยวกับเรื่องการทำโฆษณาการทำรูปภาพการทำข้อความ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้จะเป็นวิดีโอถูกไหมฮะ เอไอเดี๋ยวนี้สามารถสร้างเป็นวิดีโอเป็นภาพขึ้นมาได้เลยเสียงลงเสียงเมื่อก่อนต้องมานั่งลงเสียงเราจะแบบอุ้ยไปขายฝรั่งเว้ย
อืม ครับ
อยากจะลงเสียงเป็นวิดีโอพูดเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
เอาไงดีอะพูดก็ไม่ชัด ใช้เอไอ
อืม
สร้างเสียงขึ้นเป็นเสียงฝรั่งเป็นผู้หญิงพูดถึงสินค้าเราทำภาพเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวปุ๊บยิงตู้ไปเลยครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ย เอาจริงนะคนเดียวจบครับ จากเดิมเมื่อก่อนต้องจ้างกราฟิก
ก็
ถูกไหมฮะจ้าง graphic design มาต้องจ้าง copywriter มาเขียนตัวหนังสือต้องจ้างต้องจ้างนักการตลาดตอนนี้ไม่ต้อง คนเดียวทุกอย่างจบด้วย เอ ไอ ครับ อืม
Advertising Agency ไม่ต้องมีอีกต่อไป Creative ไม่ต้องมีอีกต่อไป
ถูกต้องครับ
Voice over Talent ไม่ต้องมีอีกต่อไป
ใช่ครับ
Presenter นายแบบนางแบบไม่ต้องมีอีกต่อไปเพราะว่าเป็น เอ ไอหมดแล้ว
ถูกต้อง
แล้วแล้วแล้วคนเหล่านี้จะไปทำอะไรหากินฮะ
จริงๆ คนเหล่านี้ต้องรู้ว่า เอ ไอ มันทำอะไรได้บ้างฉะนั้นหลายๆคนบอก
อืม
เอ ไอ จะมาแย่งงาน แน่นอนมาจริงๆครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้บริษัทรุ่นน้องผมหลายๆคนเมื่อก่อนมี graphic designer ห้าคน
อืม
ตอนนี้ เหลือคนเดียว แล้วไม่ได้ออกแบบนะฮะ
<laughs>
ฝึกเขียนคำสั่ง prompt เขียนคำสั่งเข้าไป
สั่งอย่างเดียว เออ สั่งอย่างเดียว
บริษัทสำนักงานข่าวหลายๆแห่งเมื่อก่อนมีคนเต็มไปหมดทำกราฟิกตอนนี้ไม่ต้องครับมีคนเดียว
อืม
เขียนคำสั่ง prompt เข้าไปเมื่อก่อนต้องไปซื้อภาพถูกไหมฮะ ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ภาพมาไปซื้อ
อ่าฮะ
stock photo มาส่งนักข่าวไปถ่ายภาพ ตอนนี้ไม่ต้องครับ
อ่า
ผมอยากได้ภาพนักกีฬายืนเตะบอลอยู่บนยอดภูเขาทองผมกดคำสั่งป๊อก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 กดตุ้มออกมาเลย แล้วภาพ
แต่มันไม่ใช่มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ไม่มีลิข ไม่มีครับเพราะมันภาพคือต้องลิขสิทธิ์เนี่ยต้องยอมรับว่าการสร้างภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยครับ เอ ไอ มันจะไปเอาภาพจากหลายๆที่เนี่ยมัน learning มาเรียนรู้แต่ก็สร้างภาพจากประสบการณ์ที่มันเคยไปเรียนรู้หลายๆอย่างมาฉะนั้นภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
เรื่องลิขสิทธิ์จึงเป็นเรื่องที่
อืม
ยังถกเถียงยังพูดคุยกันอยู่เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์บอกเฮ้ยไอ เอ ไอ มันมัน learning มันมาเรียนรู้ภาพลิขสิทธิ์ของผมอะแล้วเอาไปสร้างใหม่ต่อมันจะเป็นเรื่องที่แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับต้องบอกว่ายังไม่มีลิขสิทธิ์เพราะมันเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ภาพบางภาพไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้มาก่อน
อืม อืม
นะครับอืมอืม
อืม นั่นแหละ
ฟังดู ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับวงการโฆษณาพอเราไปเจอลูกค้าปุ๊บ storyboard อ่าภาพแบบช็อตแรกเป็นแบบนี้ช็อตสองต้องต้องมีการจ้างคนเขียน storyboard
อืม
เนี่ยไหมฮะ storyboard เนี่ยพอเราจ้างคนเขียนเนี่ยไอ้หนึ่งกรอบหนึ่งรูปภาพเนี่ยสี่ร้อยบาท สมมติโฆษณาปุ๊บเราต้องการให้มันละเอียดทุกมุมช็อตของหนังเนี่ยเราจะตั้งต้องเขียนมาตั้งแต่หกสิบกล่องหกสิบกล่องเนี่ยนะครับที่เป็นภาพ
อืม อืม
storyboard คูณสี่ร้อยเข้าไปครับ
อืม
เป็นมูลค่าที่ต้องไปจ่ายจ้างคนเพื่อเขียน storyboard เพื่อเอา storyboard เนี่ยไปเสนอลูกค้าว่าเอ้ยเดี๋ยวผมถ่ายโฆษณาจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ
อืม
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ มีคนคนเดียวพี่จะเอามุมไหนกล้องมุมไหนเป็นกล้องภูมิออกมีผู้หญิงผู้ชายสร้างมาแล้วเหมือนจริงเป๊ะหมดเลย
แล้วมันถามจริงๆครับมันมันดีเหรอครับสำหรับสำหรับโลกอะฮะในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ที่มาจาก
ปรากฏ
เอ ไอ หรือว่าเป็นผลงานที่มาจาก เอ ไอ เนี่ยมันมันดีต่อโลกไหมครับ
คือต้องมองว่ามุมไหนครับถามว่าถ้าเกิดในแง่ผลลัพธ์ออกมาปุ๊บมันดีต่อโลกเพราะมันง่ายมากขึ้นจากเดิมเมื่อก่อนเราใช้ทรัพยากรคนไปเรียนรู้ทำอะไรต่างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องคือมีแค่คุณคนเดียวคุณมีความรู้แค่การเขียนพรอมต์หรือคำสั่งในการสั่งให้
อืม อืมฮึ
เอ ไอ มันพ่นข้อมูลออกมา มันดีต่อนั้น
อืม
แต่ที่มันท้าทายมากก็คือคนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
เอ ไอ มันจะมาแย่งงานคุณ
อืม
ดีไซเนอร์ copywriter นะครับคนที่วางแผนกลยุทธ์
อืม
ทุกอย่างเนี่ย เอ ไอ มันเข้ามาแทนได้หมดเลย ฉะนั้น
อืม
วันนี้แหละครับคนที่เป็นมนุษย์ทำงานปัจจุบันแล้วดูว่า เอ ไอ จะเรื่องไหมคุณน่ะต้องเริ่มรู้จักใช้ เอ ไอ ตอนนี้ดีไซเนอร์เพื่อนผมหลายๆคนจากเดิมเมื่อก่อนกลัวโดนแย่งงานเขาเริ่มเปลี่ยนมาเป็น
อืม
prompt master prompt master คืออะไรครับ
อืม
เมื่อก่อนฉันต้องใช้ Photoshop สร้างภาพตอนนี้ไม่ต้องฉันสามารถพิมพ์คำสั่ง ฉันต้องใช้ เอไอเป็นฉันต้องใช้
อืม
เอ ไอ
อืม
เอ ไอ ต้องกลายเป็นเครื่องมือของฉันเพราะถ้าเกิดฉันใช้เอ
อืม
ไอ ไม่เป็น เอ ไอ จะมากลืนฉันหมดเลย
อืม
อืมจริงๆทุกทุกตำแหน่งเลยนะครับต้องบอกว่าถึงแม้แต่ผู้บริหาร
อืม
คือทุกตำแหน่งในองค์กรเนี่ย เอ ไอ มัน replace ได้เกือบหมดเลย ฝ่ายบัญชี นะครับ ฝ่ายการตลาดเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าวางกลยุทธ์เนี่ย เอ ไอ มันเก่งมาก แค่บอกโจทย์เข้าไปปุ๊บมันพ่นออกมาพูดพูดเลยตอนนี้นะครับ
เออ
ฟังดูน่ากลัวไหมครับ
สนุกจัง
จริงๆเนี่ยผมเพิ่งไปจีนมาเมื่ออาทิตย์แล้ว
<laughs> ฟัง ฟังแล้วสนุกครับไม่เพราะว่ามันมันเริ่มเห็นแล้วครับแต่คือมันก็ยังอ่าอย่างอย่างพอคุณป้อมพูดถึง
จีน ครับ
ad ที่ลงเสียงเนี่ย ผมดูพวก ad เนี่ยเราก็รู้ว่านี่ เอ ไอ โดยเฉพาะยิ่งจากจีนเนี่ยตัวดีเลยฮะที่ขายอยู่ในโซเชียลมีเดียบ้านเราเนี่ย
โอ้ อันอัน ธรรมดาต้องดูเอไออันใหม่
มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่มนุษย์พูดอะครับมันจะเป็นมันจะเป็น
โอ้มันเนียบมากเนียบมากเนียบมากอันนั้นอาจจะลงเสียงเหมือน Siri อะเจ๊เต้เต้อันนี้ไม่ใช่ เอ ไอ อันใหม่นี่แบบเนียบจนแยกไม่ออกเลย แล้วเอ ไออันใหม่นี้เนี่ยครับมันสามารถเรียนรู้จากเราเช่นเราอัปโหลดรูปภาพเข้าไปเราไปยืนแล้วพูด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 เอาเสียงเข้าไปปุ๊บ
เหรอฮะ
แป๊บเดียวมันเรียนรู้ตัวเรารูปภาพเราและเสียงเรามันกลายเป็นตัวเราได้เลย ผมเพิ่งไปจีนมาครับ
เออ
เมื่อสองสัปดาห์ก่อน
อ่าฮะ
จีนตอนนี้ไลฟ์ขายของเนี่ยเห็นอยู่แล้วเนี่ยการไลฟ์ขายของต้องมีคนยืนไปพูดถูกไหมฮะแล้วทำท่าทำทางแนะนำสินค้าตอนนี้ที่จีนใช้เอไอ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เรียบร้อยแล้วใช้มานานสักพักแล้วนะครับ คือคือมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่จีนฉะนั้น เอ ไอ เนี่ยกำลังจะมีบทบาทเยอะมากฉะนั้น เดี๋ยวนี้วันนี้ในโลกออนไลน์ที่คุณเห็นเนี่ยคุณเชื่อไม่ได้นะครับอืม
ทีนี้แม้แต่คุณพิมรี่พายก็จะตกงานเลยครับเนี่ย
อืม
พิมรี่พายก็มีสิทธิ์ตกงานใช่ไหมครับเนี่ย
จริงๆครับ จริงๆจริงคุณเราต้องใช้ เอ ไอ เป็นทีนี้คำถามคือ
เออ
เอ ไอ ใช้ยังไงผมแนะนำเลยครับไม่ต้องไปไกลมันมีเดี๋ยวบางคนจะ ChatGPT นี่ก็ผมแนะนำตัวหนึ่งที่เราคุ้นเคยดีคือ Google ครับ
อ่าฮะ
Google มี เอ ไอ ตัวหนึ่งทำออกมาสู้กับ ChatGPT
อ่าฮะ
เอ ไอ ของ Google ตัวนี้ชื่อว่า Bard ครับ Bard ครับลองพิมพ์ได้เลยครับใช้ได้ฟรีฮะ
สะกดยังไงฮะ
B A R D Bard Bard ชื่อคนเลยฮะ
อ๋อบาร์ B A R D
bard dot google dot com
โอเค
นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ Bard รองรับภาษาไทยแล้วเราพิมพ์ก็เลยเข้าไปถึงปุ๊บล็อกอินเข้าไปปุ๊บนะครับเราสามารถอยากได้อะไรเราถามได้เลย
โอ้
เช่นพรุ่งนี้ผมจะบินไปเชียงใหม่ช่วย Bard ช่วยบอกหน่อยว่าพรุ่งเนี่ยสายการบินไหนเนี่ยตั๋วที่ถูกที่สุด
อืม
มันบอกได้ครับ นะฮะ
อืม
เราอยากจะแต่งภาพอยากจะทำคืออย่างที่ผมพูดทั้งหมดคุณถามมันเหมือนคุณเหมือนกับ ใครเคยดูหนังเรื่อง Iron Man เนี่ยเป็นตัวอย่างที่คนชอบยกประจำเช่น ตัวพระเอกเนี่ยสามารถคุยกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งจาวิส
โทนี่โทนี่สตาร์กเออ
ใช่ไหมฮะ อันเนี้ยมันอยู่ในมันอยู่แล้วมันใช้ฟรีอ่ะของ Google คือ Bard
ผมเข้าไปดูแล้วครับเดี๋ยวจบรายการจะลองเข้าไปเล่นดู
ลองเขียนเลยครับเช่นบอกว่าเออเนี่ยผมคือคือมีอะไรถามมันได้หมดเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าคำตอบของ เอ ไอ นะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
นะครับเอามันสามารถให้แนวทางให้ให้วิธีการให้แนวทางได้ เพราะบางครั้ง
อ่า
เอ ไอ เนี่ยมันฉลาดมากแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อบางอย่างมันตอบไม่ได้มันจะด้นสดมันจะมั่วข้อมูลออกมา
อ่าฮะ อ่า
ต้องระวังด้วยต้องระวังนะครับระวังอืม
<laughs> ครับ เห็นด้วยครับว่าเราต้องใช้ให้มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ จริงๆครับ
แต่ก็ไม่เชื่อมันทุกอย่าง
และสิ่งเหล่านี้ บอกได้เลย
ที่
ฟังอย่างเดียวไม่มีทางเข้าใจ
ต้องลองมือทำครับทีนี้
ผมแนะนำว่า วันนี้หยิบมือถือมาลองเลยฮะลองเข้าพิมพ์
ครับ
bard dot google dot com แล้วคุณพิมพ์
เนี่ยเนี่ย
เขียนอะไรไปก็ได้ถามมาเลย
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการผมลุยแล้วครับผมเปิดรอไว้แล้วครับคุณป้อมไม่ต้องห่วง
แล้วคุณจะตก
<laughs> ทีนี้ในแง่ข้อมูลข้อมูลส่วนบุคคลล่ะครับ
คุณจะ คุณลองถามมันยากๆเลยมันตอบได้หมด
ข้อมูลส่วนบุคคลล่ะครับคุณป้อมครับเราควรจะ
ครับ
รับมือกับมันยังไงดีครับในแง่ของผู้บริโภคอะฮะ
ผมว่าเอ่อ เอ ไอ มันจะมีระดับหลายๆอย่างนะครับในการเอ่อเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลฉะนั้น ตอนนี้เนี่ย ChatGPT เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการ เอ ไอ ระดับโลกเจ้าหนึ่งเนี่ยเริ่มเปิดบริการอันนึงคือเรียกว่าเป็นเอ่อ Custom เอ ไอ Custom เอ ไอ คืออะไรคือ ผมสามารถ สร้าง เอ ไอ คือมันมี เอ ไอ เป็นกลางๆที่มันยังมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมสามารถเทรนมันได้ เช่นผมก็เอาเอาเรียนรู้ผมอยากจะสร้าง เอ ไอ ผมเองขึ้นมาอันนี้คือภาวุธนะภาวุธทำนู่นทำนี่ผมสอนไปก็คือ เฮ้ยยูไปอ่าน เอ ไอ ไปอ่านเว็บนี้นะนี่คือข้อมูลคนนี้นะอัปโหลด พี ดี เอฟ เข้าไปอัพ เอ ไอ มันจะเรียนรู้ตัวเราหมดเลยครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยไม่ต้องนะฮะที่เหลือเราสามารถพิมพ์คุย เอ ไอ คนนั้นเหมือนพิมพ์คุยเราได้เลย ตรงนี้มันเริ่มสามารถเรียนรู้เราได้แล้วฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะบางครั้งองค์กรขนาดใหญ่หลายๆแห่ง
อืม อืม
มีกฎระเบียบเลยว่าห้ามใช้ เอ ไอ อย่างเช่น ChatGPT หรือ Google ทำงานเพราะอย่าง
อืม
Samsung เนี่ยออกกฎหมายมันออกเป็นกฎระเบียบเลยว่าห้ามใช้ ChatGPT Apple เหมือนกัน
อืม
เพราะยิ่งคุณใช้ข้อมูลเข้าไปยิ่งคุณให้ข้อมูลเข้าไปปุ๊บเนี่ย เอ ไอ เหล่านั้นมันจะเริ่มเรียนรู้ และยิ่งเป็นข้อมูลในองค์กร เดี๋ยวนี้มีนะครับเช่นผมบอกมีไฟล์ Excel ตัวหนึ่งผมมียอดขายแบบย้อนหลังกลับไปสิบปีผมอ่านไม่รู้เรื่องผมอัปโหลด
อืม
Excel ตัวนี้เข้าไปในแชทใน เอ ไอ เข้าไปปุ๊บอ่ะอัปโหลดปุ๊บ พอมันเรียนรู้ไฟล์ Excel เราเราถามได้เลยว่าเฮ้ยปีไหนยอดขายดีสุด มันปุ๊บมันตอบเลยว่าอ๋อปีนี้ครับมันอ่านจาก Excel เราทั้งหมดที่ย้อนหลังไปสิบปีซึ่งปกติต้องเอาคนไปนั่งอ่าน
อืม
อาร์ โอ ไอ อะไรดีสุดสินค้าตัวไหนขายดีสุดลูกค้ามันอ่าน เอ ไอ ได้หมดรวมถึง พี ดี เอฟ ได้หมดเลย
อืม
ฉะนั้นไอ้นี่แหละคือความน่ากังวลว่าบางครั้งข้อมูลส่วนตัวมากๆเนี่ยหลายๆคนก็พยายามจะจำกัดแล้วก็ไม่ให้มันเรียนรู้กับข้อมูลตัวเรามากเกินไปครับอันนี้อืม
อืมอืม
อืม
อืม ประเทศไทยเราล่ะครับค้าปลีกเราวันนี้เราเจาะเฉพาะค้าปลีกนะฮะเราเราอยู่ เรา advance แค่ไหนครับในเรื่องของการใช้ เอ ไอ หรือว่าเรายังยังใช้น้อยฮะ
เอ่อผมว่าประเทศไทยจาก research เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการใช้ เอ ไอ ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่าค้าปลีกผมแบ่งเป็นสองโลกแล้วกันหนึ่งค้าปลีกที่เป็นโลกออนไลน์ กับเป็นค้าปลีกที่เป็นออฟไลน์
อืม
ถ้าเกิดค้าปลีกออนไลน์เนี่ยผมว่าตอนนี้คนหลายๆคนโดยเฉพาะนักการตลาดพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนหันมาใช้
อืม
เอ ไอ กันเยอะขึ้น
อืม
ค้าปลีกขนาดใหญ่ที่เป็นออฟไลน์เช่นเราพูดถึงห้างร้านต่างๆผู้บรรดาพวกค้าปลีกขนาดใหญ่ผมบอกได้เลยว่าหลายๆทีมตอนนี้เรียนรู้การใช้ เอ ไอ มากขึ้น
อืม
ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือค้าปลีกขนาดกลางขนาดเล็กร้านโชห่วย
อืม อืม
ร้านค้าปลีกขนาดกลางต่างๆวันนี้บอกได้เลยว่าการประยุกต์ใช้เครื่องมือเหล่านี้ยังมีไม่เยอะ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่า ฉะนั้นตอนนี้ผมแนะนำเครื่องมือหลายๆตัวที่บอกไปวันนี้นะครับจริงๆกับ Bard เป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วแล้วคุ้นเคยแล้วสุดเนี่ยลองไปใช้ดูเช่นคุณบอกว่าเอ๊ะนึกอะไรไม่ออกคุณอยากจะรู้อะไรคุณถามแล้วเนี่ยคุณเปิดเป็นร้านขายปลีกอยู่คุณอยู่จังหวัดนี้ตรงจังหวัดนี้เป็นยังไงคุณพยายามบอกข้อมูลไปเยอะ
อืม
พอบอกเสร็จปุ๊บคุณตั้งคำถามต่อเลย
อืม
ฉันจะทำไงให้ร้านค้าฉันขายได้ดีขึ้น ร้านฉันเปิดแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นอยากจะเพิ่มยอดขาย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอคำแนะนำหน่อยพิมพ์ไม่ได้บาร์ได้ครับ
อืม
แต่คุณต้องให้โจทย์มันไปนะคุณต้องให้โจทย์เยอะ
อืม
มันอาจจะบอกว่าอ้าวคุณอยากเพิ่มยอดขายทำไมคุณไม่ลองเปิดเวลาเพิ่มจากเดิมหกโมงเย็นคุณอาจจะลองเปลี่ยนมาเป็นสามทุ่มดูคุณอาจจะเพิ่มยอดขายก็ได้เนี่ยผมว่าคุณลองเล่นดูแล้วคุณจะพบว่า
อืม อืม อืม
โอ้โหตกใจอ่ะและคำตอบมันไม่ไก่กานะมันเจ๋งมากเลยอ่ะมันฉลาดมากจริงครับอืม อืมจริงๆต้องลองเล่น
ดีครับ
ของเหล่านี้ฟังไม่ได้ผมเน้นในการผม
ต้องลอง
ต้องต้องใช้แนะนำท่านผู้ฟังครับหยิบมือถือขึ้นมาฟังแล้วลองพิมพ์คำว่า B A R D Bard แล้วก็ google com มันจะมีเป็นคำสั่งขึ้นมาเป็นช่องขึ้นมาเหมือนเราพิมพ์แชทนะฮะล็อกอินก่อนนะครับเราถามเลยว่าได้
อ่าฮะ ได้
ถามหวยก็ได้ หวยงวดหน้าออกอะไร จริงๆมีคนถามมาด้วยมันก็ตอบมาว่ามีความเป็นไปได้อะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีพูดมา จริงๆครับ ทุกอย่างให้มันวิเคราะห์การเมืองให้มันถามเมนูอาหารได้หมดครับ
ดีครับ ขอบพระคุณมาก ได้ ได้ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวนัดพี่คุณป้อมมาคุยกันใหม่นะครับจะได้แชร์ประสบการณ์ในการใช้บาร์ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับความรู้ที่ให้กันไว้นะครับ
อืม ลองเล่นดูครับผม ได้เลยครับผมครับโอเค ขอบคุณมากเลยนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้อมภาวุธ
ครับ
พงษ์วิทยาภานุครับกรรมการผู้จัดการตลาด ดอทคอม ผู้บุกเบิกตลาด e-commerce และ e-marketing ในประเทศไทยนะครับกับการนำ เอ ไอ มาใช้ในธุรกิจค้าปลีกทำให้แนวโน้มของธุรกิจค้าปลีกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจค้าปลีกออนไลน์นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญและต้องคำนึงถึงความเป็นส่วนบุคคล ที่กำลังเป็นที่ถกกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับในแวดวงค้าปลีกข้อมูลส่วนบุคคลและประโยชน์ของ เอ ไอ ต่อธุรกิจค้าปลีกนั้นเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันครอบคลุมไปสู่เรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับการบริหารจัดการคลังสินค้าการเปลี่ยนอาชีพของผู้คนที่ทำงานอยู่ในระบบในปัจจุบันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรคงนึกภาพได้ไม่ยากเลยนะครับหลังจากที่ได้ฟังคุณป้อมชี้ให้เราเห็นภาพของการใช้ เอ ไอ ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ในเรื่องของการค้าปลีกนะครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับข่าวเด่นประเด็นร้อน EconPlus ผมวารินทร์ สัจเดวและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติสวัสดีครับ